สวัสดีทุกคนนะจ๊ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแม่ติ๋วซุปเปอร์ติ๋วรวยนะคะจะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพนะเพราะตอนนี้ คนก็จะบอกว่าเออดูแลสุขภาพยังไงนะเพราะตอนนี้ยุคอะไรยุคโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมคะยุคโควิด ยุคโควิดที่นั้นเราก็ต้องมีอาหารเสริมหรือว่ามีอะไรสักอย่างที่มาดูแลใช่ไหมคะแม่ติ๋วก็ค้นหาว่าอะไรดีบ้างนะคะเราก็ไปเจอนะคะวิตามินซีนะคะบูมวิซีที่เราเราได้ทานแล้ววิตามินซีบูมวิซีเนี่ยนะคะของบริษัทดีคอนกรุ๊ปเพราะว่าเราเราได้เรียนนะคะออนไลน์นะคะออนไลน์จากจากบริษัทไอดีไอคอนกรุ๊ปเนี่ยค่ะเพราะว่า เขาได้เด้งมาใน Facebook แม่ติ๋วนะเขาบอกว่ามีการสอนออนไลน์เก้าสิบแปดบาทเท่านั้นเราก็เรียนเขาเก้าสิบแปดบาทนะพอเรียนแล้วประทับใจเพราะว่าเขาสอนหลายอย่างนะสอนถึงการทำรูปภาพทำคอนเทนต์ทำเพจยิง ad แล้วก็ในการที่ว่าเราตัดต่อวิดีโอที่ทำให้เป็นเมื่อทำเป็นทุกอย่างหมดนะคะจากบริษัทไอคอนกรุ๊ปเพราะไอคอนกรุ๊ปเป็นบริษัทสอนออนไลน์โดยตรงนะคะซึ่งบริษัทเนี่ยนะคะก็ได้ผลิตคนที่ทำออนไลน์เนี่ยมาหลายคนละคือได้ผลลัพธ์คือแปดหลักอย่างน้อยแปดหลักนะคะทั้งหมดก็หลายคนแล้วก็ตอนนี้ทางบริษัทเนี่ยก็มีเป็นโรงเรียนสอนออนไลน์ที่จะช่วยทุกคนเก่งได้นะคะแล้วตอนนี้บูมิซีเนี่ยเป็นเป็นวิตามิน B วิตามินมีวิตามิน B C D ในในกระปุกเดียวกันนะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยร่างกายแข็งแรงขึ้นเพราะวิตามิน B เนี่ยช่วยในเรื่องในการที่ว่าเส้นเลือดนะคะหรือว่าการเดินทางของเลือดหลอดเลือดเลี้ยงร่างกายทั่วถึงนะคะก็ทำให้เราเนี่ยไม่ไม่เป็นชาหรือตะคริวกินนะคะแล้วก็เป็นดีเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานในออฟฟิศเนี่ยไม่ออกแดดไปไหนเลยแต่วิตามินดีเนี่ย ได้จากแสงแดดนะแต่บางคนไม่ได้ออกแดดนะก็ไม่มีเป็นเป็นดีแต่ตัวเนี้ยมีครบหมดนะคะวิตามิน B C D ซึ่งยุคนี้ยุคโควิดคล้ายๆว่ายุคโควิดเนี่ยวิธีน่ากลัวมากว่าฉีดยาแล้วอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะเชื้อโรคได้เพราะเชื้อโรคมันก็แก่กล้าเรื่อยๆใช่ไหมคะตอนนี้ก็ฉีดยาครั้งที่สามแล้วแล้วไม่ทราบจะมีที่สี่ที่ห้าหรือเปล่านะคะแต่เราป้องกันไว้ก่อนโดยทานวิตามินซีเนี่ยค่ะของบูมวิซีเนี่ยที่ช่วยได้และยังช่วยผิวพรรณสดใสขึ้นผิวพรรณดีขึ้นสายตาดีขึ้นนะคะแล้วก็สดชื่นค่ะราคาก็ไม่แพงเพราะราคากระปุกเนี่ยนะคะสามสิบเม็ดนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองค่ะเราก็ ทานได้วันละเม็ดนะคะหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดนะคะ ต่อเนื่องกันทำให้ผิวพรรณดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นอาการที่แบบมือชาหรือเท้าชาก็หายลงไปกระดูกก็แข็งแรงขึ้นนะคะปวดไม่มีละเราก็มั่นใจกับวิตามินซีของบูมิซีเนี่ยค่ะที่เราประทับใจมากถ้าใครสนใจก็ติดต่อแม่ติ๋วได้เลยนะคะสวัสดีทุกคนนะคะที่รักสุขภาพรักตัวเองก็อย่าลืมนะคะบูมวิซีของ The Icon Group เนี่ยแล้วก็คุณก็สามารถมีความรู้เรื่องออนไลน์ค่ะที่ทุกคนก็อยากจะรู้ว่าทำยังไงนะออนไลน์เนี่ยบริษัทนี้ก็สอนอะไรถูกมากเพียงเก้าสิบแปดบาทเท่านั้นค่ะ